อ่านะคะน้องมีนตัวนี้ตัวอะไร อ่าคะ
A
อ่าค่ะเก่ง
B
ค่ะ
C
ค่ะ
D
ค่ะ
F
นี่ E
E F
อ่า
G
อ่า
H
อ่า
I
อ่า
J
อ่า
K L M N O P
อ่า อ่า
Q
อ่า
R S
อ่า
T
ค่ะ
U V W
อ่า
X
อ่า
Y Z.
ใช่เก่งจังเลยค่ะ แต่ว่าจ๋าสุ่มถามนะ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ตัวอะไร
ตัว P
ตัวพีใช่ด้วยค่ะ ตัวอื่นอีกที่มีตัวไหนอีก เดี๋ยวลอกถามน้องมีนตัวไหน ตัวนี้ตัวอะไร
ปั๊ม
เนี่ยตัวอะไร
O
ตัวโอค่ะ ตัวไหนอีกนี่ ตัว ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย
W
เก่งค่ะ ดับเบิลยู นี่ค่ะ อ่ะ ตัวไหนอีก ตัวนี้ตัวอะไร
ตัว B
ตัวดีค่ะ เก่งค่ะ อ่า ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวอะไร เนี่ยตัวอะไร
I L
ตัว L ค่ะ อ่า ตัวไหนอีกนะ
ตัว
ตัวนี้ค่ะ ตัวอะไร
G
ตัวอะไรคะ ตัวอะไร คะ
G H แมว
ตัว C cat แมวค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวอะไร
Y
Y เหรอคะเก่งค่ะ ตัวนี้ตัวอะไร
ตัว K.
ตัว K ค่ะ เก่งค่ะ น้องมีนรู้หมดทุกตัวใช่ไหมคะอ๋อลูกอืม เก่งจังนะคะ